เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับตัวนี้ คารมดีนะครับท่านผู้ชมเป็นนกเสียงกลางนะครับมีขัดมีหนุนนะครับตัวนี้ ตัวนี้ผมตามมาตั้งแต่ ไอหางมันยังไม่มีนู่นนะครับ ตอนนี้มันถ่ายขนใหม่นะครับหางมันเริ่มขึ้นมา เริ่มเต็มนะครับ เต็มขึ้นมาเต็มที่นะครับวันนั้นผมมาฟัง โอ้ยังอยู่ ยังอยู่นะครับที่จริงมันมีคูอ่างอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่แถวนี้แต่ไม่รู้อ่างนั้นหายไปไหนแต่ไอตัวนี้เมื่อก่อนนี่หางมันปุ้นนะครับ แต่ว่าช่วงนั้นผมมาแล้วมีตัวอื่นมันโดดก่อนนะครับมันก็เลยเห็น พอเห็นมันก็เลยไม่เข้าครับเมื่อก่อนเอาหลิวตันกับมะแข่นมานะวันนี้เอาขุนแผนมาครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ตัวนี้ครับส่วนใหญ่จะหนุนนะครับ แต่ก็มีขัดมีหนุนนะครับผมแต่ว่าจะขัดบางๆนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะหนุนนะครับ มีหนุนสองหนุนสามครับนกตัวนี้นะฮะเป็นนกเสียงกลางครับ เอาละครับเดี๋ยวเอาลงให้ชมลายครับผมมันจะเป็นแบบไหนนะครับ รอสักครู่ครับท่านผู้ชมครับแป๊บเดียว โอ้ลายสวยครับท่านผู้ชมสนับปีกที นี่ เมื่อก่อนหาง หางมันปุ้นนะครับเมื่อก่อน โอ้ร้องไม่หยุดเลยครับ ก่อนนี้หางมันปุ้นนะ เสานี้เป็นเสาประจำของมันเลยนะครับ แผนยังไม่ทันได้ขันเลยนะ มันอยู่เนี่ยทุกวันนะครับเสามันเนี่ย เนี่ยเสาเนี่ยทุกวันเลย มาเป็นประจำครับทุกวันเสานี้ นี่ครับ ดูครับหัวใหญ่ด้วยครับ สร้อยคอเป็นยังไง เอาละครับเดี๋ยวแกะออกมาให้ชมครับเดี๋ยวกลัวมันเป็นแผล นี่ครับท่านผู้ชมครับ สวยนะครับนกตัวเนี้ยสลับปีกอะไรสวยครับแข้งใหญ่ด้วย แข้งใหญ่ก็ใหญ่ครับ โฟกัสไม่ได้ เป็นบางครั้งนะครับ คามอะไรก็ใช้ได้อยู่ครับผมเป็นนกที่ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ นกตัวใหญ่ แข้งใหญ่ครับ เสร็จแล้วครับผมไอ้ปุ้นนะครับเมื่อก่อนนี้หางมันปุ้นนะตัวนี้นกตัวนี้คารมดีครับ เอาละครับผม แผนตื่นนะครับ เอาละครับไปกันครับผม ฝากด้วยนะครับผมใครที่เข้ามา รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เขยเมืองแพร่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราไปหาดูเฉลยตัวต่อไปครับไม่รู้มันจะเล่นไหมดู ทำท่ากลัวๆอะไรไม่รู้ ทำท่าเหมือนมันตกใจเลยตกใจตอนเอานกลงหรือเปล่าไม่รู้ครับ แล้วมันดิ้นด้วยจังหวะนั้น เอาละครับผมไปนะครับเดี๋ยวลองดูนะ เอาละครับครับท่านผู้ชม มีหมายสองนะครับของขุนแผนนะครับอยู่บนต้นมะพร้าว ไม่รู้จะหาที่ตั้งเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตัวนี้เป็นนก เสียงเล็กครับเฉลยเสียงเล็กคูอ่างนะครับเราตัวหมายนะครับ เราหมายเอาไว้ เนี่ยครับ ไม่รู้จะเอาหรือเปล่าไม่รู้นะครับขุนแผนนะฮะ ลองดูครับ มันทำท่า ทำท่าเหมือนนกแบบยังตื่นกลัวนะครับ นี่นะครับผมลูกป่านะครับไม่ใช่ลูกผสมครับ เล่นยากลูกป่า เอาละครับผมจะรอสักครู่ครับ เฉลยเป็นกุกเดียวนะครับคูอ่างเสียงเล็กเดี๋ยวรอดู เอ๊ เนี่ยเมื่อกี้มันมาอยู่ตรงนี้แหละครับเสาเนี่ย มันเห็นผมมันก็เลยไปโยนอยู่ข้างหลังนู่นนะครับกุกเดียวครับได้ยินเสียงอยู่ นะครับ แต่ที่มันอยู่แถวนี้ฮะ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับตัวนี้น่าจะเป็นคูอ่างตลอดด้วยนะครับ ผมฟังดูแล้วหนุนก็หนุนอ่างนะครับมีมีหนุนอ่างสอง สามคำนะครับหนุนหนุนสองหนุนสามครับผมแล้วคูอ่างตลอดครับนกตัวนี้ครับ เป็นนกเสียงเล็กครับผมมีขัดบางๆครับ แหมขุนแผน มันไม่ได้เรียกไม่ได้อะไรนะครับขุนแผนครับ ไอ้นี่มัน ผมอย่างที่ผมบอกนะครับขนาดเขามาเรียกอยู่บนหัวมันยังไม่อันนี้เลย จนมันขยับครับ มันขยับมันดิ้นไปมาครับ ก็เลยเห็นก็เลยดิ่งลงมาครับ โอ้ ยอดครับผมขุนแผนครับเช้านี้นะครับผมเก็บสองแต้มแล้วครับผมนกคาลมทั้งสองตัวนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นคูอ่างตลอดนะครับท่านผู้ชมน่าจะได้ยินอยู่นะครับ ไม่มีคูธรรมดานะครับนกตัวนี้ คูกี่ครั้งก็เป็นคูอ่างครับเป็นคูอ่างตลอดเลยแต่ว่านกเสียงเล็กครับเสียงเล็กมาก นะครับเป็นนกเสียงเล็กจริงๆนะครับนกตัวนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมเอาลงมาให้ชมลายกันครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับคูอ่างตลอดตัวนี้นะครับ โอ้ เจ๋วครับ นี่ครับโอ้ลายสวยดีอยู่ครับ โอ้ ขนมันหลุดไปหน่อยนะครับน่าจะทีอยู่ครับผมลายสนับปีก คูอ่างนะครับ ที่แรกผมไม่รู้หรอกผมเห็นว่ามันมันหนุนอ่าง ไม่ได้ยินเสียงว่ามันคูนะครับว่ามันหนุนอ่างครับมันก็น่าจะเป็นนกคูอ่างนะครับตัวนี้ ดู จ้องจ้อง <laughs> ขุนแผนนะครับตามหลักมันไม่ใช่แบบเป็นแบบนี้นะครับ อืมสร้อยอะไรดีอยู่นะครับ ขาลมอีกหนึ่งตัวนะครับนกกำลังถ่ายขนนะครับช่วงนี้ ตัวไม่ใหญ่นะครับ เป็นนกที่ตัวไม่ใหญ่ ตัวเล็กครับนกตัวนี้ ปานกลางปานกลางนะครับแต่ก็ตัวเล็กครับถือว่าตัวเล็กกว่าที่ผม ตัวเล็กกว่าตัวแรกนะครับ เอาละครับเดี๋ยวปลดออกมาให้ชมกันครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ ดูบนหัว ผมว่าจะมีสร้อยอยู่บนหัวอีก เอาครับผมแป๊บเดียวครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ คูอ่างตลอดนะครับน่าจะเป็นนกคูอ่างตลอดนะครับ น่าจะนะครับน่าจะของผมนี่ก็คือ อาจจะเป็นไปได้ หรือเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ก็ลองฟังดูนะครับผมมันเป็นคูอ่างที่ผมฟังนะครับคือได้ยิน ก็คือมันเป็นคูอ่างตลอดเลยคือคูอ่างทุกคำ นะครับไม่มีคูธรรมดา เนี่ยที่ผมได้ยินนะครับหวังว่าท่านผู้ชมก็น่าจะได้ยินเหมือนกัน นะฮะ แต่ว่านกตัวนี้เป็นนกตัวที่ตัวไม่ใหญ่นะครับ เป็นนกไม่ใหญ่แต่เป็นตัวผู้นะครับ เป็นนกไม่ใหญ่ครับหางก็สั้นนะครับไม่ใช่หางไม่ใช่ยาวนะ หางสั้นแต่แข้งใหญ่ครับนกตัวนี้แข้งสั้น สั้นมากๆครับ เนี่ยเป็นนกดูจากข้อวัดดูจากข้อแล้วก็มาถึง โคนโคนนิ้วนะครับ ดูครับเป็นนกที่ก้อยเออเป็นนกที่ขาสั้น ขาสั้นก้อยใหญ่ครับ ก้อยใหญ่ นี่ครับ ขาสั้นนะครับขาสั้นทั้งสองข้างเลยแล้วคามดีครับ คามดีแล้วก็ลายสนับปีกก็สวยอยู่ครับ ขนคอก็ยังว่าครับผม ถ่ายขน นี่นะครับผมในที่สุดก็เจอแล้วครับ นี่คูอ่างตลอดนะครับ เหาะคูก็เจอแล้วคูอ่างตลอดเจอแล้วครับนี่ เทพนมเจอแล้วซอยรอบคอเจอแล้ว ในบรรดานกปีกแก้วหรือกระหม่อมแก้วอะไรต่างๆก็เจอมาหมดครับ ยกเว้นแต่กวักซับ สามกุกเจอแล้ว นะครับ โอ้เจอมาหลายแล้วครับยกเว้นไอ้พวกกวักซับหรือแข้งขุนอะไรพวกนี้ คือถ้ามีผมก็จะตามหาให้เจอนะครับจะพยายามนะครับผม เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้เขยเมืองแพร่ด้วยนะครับผมเพราะว่าเวลาก็ น่าจะไม่พอนะครับเดี๋ยวผมต้องกลับไปดูนะครับผมถ้าเวลาพอผมก็จะจะหาต่อให้ดูอีกนะครับ เพิ่งเจ็ดโมงนะครับผม ก็เดี๋ยวเผื่อมันไม่ได้เนาะยังไงเนาะก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับถ้าได้ผมก็จะเอาลงให้ดูอีกนะฮะ เอาละครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมจะว่าไปมันก็เหมือนตุ้มเมียนะครับแต่ว่าตะเกียบตูดมันก็แข็ง เพราะว่าตัวมันเล็กครับเนี่ย ตัวมันเล็กแต่ว่าแข้งมันสั้นใหญ่นะครับก้อยมันก็ใหญ่ ผมมานั่งพิจารณาดูนะครับเมื่อกี้ มันก็คล้ายตัวเมียอยู่เหมือนกันนะครับอย่างว่ามันต้องดูหลายๆอย่างนะ ดูปากมันก็สั้นนะครับ แต่ลักษณะการคูอะไรของมันมันก็คูดีก็ถือว่าดุดันอยู่นะครับ ก็ถือว่าดุดันอยู่ แต่ก็ตะเกียบตูดมันก็แข็งนะครับ เพราะว่านกบางทีบางอย่างมันต้องดูหลายๆอย่างครับรวมกัน บางตัวก็ตะเกียบตูดอ่อนก็เป็นตัวผู้ก็มีนะครับ ตะเกียบตูดแข็งอันนี้ <laughs> ไม่รู้ <laughs> มันต้องดูรวมโดยรวมนะครับดูโดยรวมครับจะไปตัดสินไม่ได้ครับดูปากก็เป็นปากสั้นนะครับ ปากนกกระจิบ คูอ่างตลอดนะครับตัวนี้เอาละครับไปครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ